ดีดี
เอาอีกคนละคะ
อีกคนอยู่ไหนเลย
ซานิคะ แหมเมาเพลินชะ
มา
อ๋อน้องหวายน้องหวายคะ
น้องหวาย
ขอโทษนะคะหนูชอบมีเรื่องกับนักดนตรี
โอ๊ย อย่าไม่มีเรื่องกับเขา
ฮะ
อย่า
เอายืนตรงกลางสิโอ้
อ้าวเหรอฮะ โอ้ ลำบากใจจริงๆอยู่ตรงกลาง
วันนี้บอกปกติเป็นคนเป่าเป็นเครื่องเป่านะเล่นเครื่องเป่าวันนี้บอกให้มาเป่าบอกไม่เอา
ทำไม
อยากเป่าอยู่ข้างล่าง
เพราะ
ไม่ได้ตังค์
อ๋อไม่ได้ตังค์ก็เลยเป่าข้างล่างถ้าได้ตังค์
บอกขอสักแป๊บนึงน่ะไม่ได้
อืม
มือทองมากนะ หนูชอบมีปัญหานักดนตรีด้วย
ออกตัวแรงตลอด
แป๊บนึงก็ไม่ได้ สองแป๊บอ่ะ
ไม่เอา วันนี้พี่ไม่ขึ้น
เดี๋ยวแบ่งตังค์หน่อยตังค์เยอะ
เจ๊หวยเจ๊
ฮะ
หวยไม่มีตังค์
เป่าอะไรเป็นบ้างปะล่ะ เอาไปหมดตัวพี่เลยเนาะ เดี๋ยวเพิ่งจะเห็นชุดมันเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ
เมื่อกี้เพิ่งจะสังเกตอยู่
เดี๋ยว
เปลี่ยนให้เข้ากับสีที่คาดผมคุณไงคะ
ดึงก่อนมันเป็นอะไรมันเป็นกระโปรงเหรอ
มันเป็นกระโปรง
ดูทำอะไรกันเนี่ย
ได้ไหม
มันป่องมันป่อง
อ๋อ โอ้เตียเตอก็อยู่น่ะ เล่นอะไรเนี่ย
เตี่ยเอี้ยมมันป่อง มันป่องถูกจุด
โอ้ย อยากมีเรื่องกับนักร้องไหม มีเรื่องกับนักดนตรีมาเยอะแล้ว
ผมไม่เกี่ยว ก็บอกอยากมีเรื่องปุ๊บแล้วเดินถอยออกมา
ส่วนใหญ่จะมีรักกับนักร้องตลอด
พูดแล้วก็อักขึ้นมาเลย
แต่หลังๆมานี่เริ่มชอบนักดนตรีเลย นะพูดแล้วยังยกขาโชว์อีก
เนี่ยอะไรกันชอบมากเลยพี่คนเนี้ย ขำฮามาก
ชอบ
ขำเข้าไปสุดขั้วหัวใจของโลกนี้เลย
พี่เขาตลกค่ะนี่ปอดเขาแหกไปรอบนึงแล้วนะ
ปอดแหกเพราะอะไร
คือขำเยอะเกิน
อ๋อ
ปอดชิกแล้วต้องไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลใกล้ๆเนี่ยแล้วเพิ่งกลับมาเมื่อกี้
อ๋อ
เพิ่งกลับมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ เหมือนแม่เราเลยขำจนน้ำตาเล็ดอ่ะแต่แม่เราเล็ดคนละอย่างก็เล็ดข้างล่าง
ว้าย โอ๊ย เมื่อกี้อยู่ข้างหลังเตรียมตัว แม่ก็ซานิคะเดี๋ยวแม่ขออันนี้ได้ไหมคะ
แม่ผมไม่เกี่ยวนะครับ
ซานิ แซวแม่แซวนู่นแซวนี่สักพักแม่ออกไปแล้วแม่เดินกลับเข้ามาโอ้ยลูกฉันเนาะ แล้วก็เดินออกไป คือ
อ๋อ
แต่ว่าเมื่อวานเนี่ย
ทรงผมใช่ไหม
ผมยังยาวอยู่
บอกว่าหายไปนาทีเดียวตัดสั้นซะละ ขี้เบื่อ
แกน่ะวิ่งแกนั่งมอเตอร์ไซค์ไปตามด้วยนะ
เอาเหรอ
ไม่ได้ไปตามที่ร้านตัดผมแกไปปางห้ามญาติตรงนั้น แต่ช่างเนี่ยถือกรรไกรแล้ว แกบอกไม่ พี่ว่าไม่ ทำหน้าไม่พี่ว่าไม่ พ่อเรียกกลับไปกินข้าว
<laughs> นี่คือ
เหตุผลเยอะ ช่างคิดดูช่างตัดผมจะยอมไม่ไปไหมเอาพ่อเรียกกินข้าวแล้วไงอะ เอาเรียกแล้วทำไมอะเรียกแล้วยังไงเรียกแล้วเอาจะตัดอะทำไมตัดผมอะก็เอาแค่สระไดร์เพราะว่าพ่อเรียกกินข้าวสระไดมันก็เท่ากับตัดนั่นแหละ เวลาเท่ากันนะคุณก็เลยต้องไล่ให้กลับมอเตอร์ไซค์ไปบอกแม่ไม่เป็นไรหนูเลือกแล้ว
อ๋อ
หนูเลือกแล้วว่าหนูจะมาทางนี้
เนี่ยคุณแค่ตัดผมไม่ได้ไป
อ๋อเหรอ
ทำอะไรไม่ดี
อ๋อเหรอ
แค่ตัดผม
ก็เลยตัดก็ไม่รู้ว่าดูดีหรือเปล่า ช่างเขาก็บอกอย่างนั้นแหละ
โอ๊ย
ช่างเขาก็พูดแบบเดียวกันเลย
ช่างคนไหนเนี่ยอยากจะเห็นหน้าจริงเลย
ช่าง
มันจะไม่พูดได้ไงมันไม่ได้ตัดเนี่ย
ทำไม อ้าวตัดเอง
อ้าวตัดเอง
อ๋อ
ตัดอยู่10 นาที
เล่าให้ฟังว่าขอกรรไกรจากช่างมาช่างก็บอกอ้าวอย่าค่ะอย่าบอกจะกรีดหันจะกรีดทำไมหันไปบอกช่าง
ผมเราจะตัดคือเขาตัดเคยไปไหมคะแบบทำตัดผมแล้วเขาตัดยังไงก็ไม่ถูกใจอ่ะคือเราบอกเอาตรงนี้ออกก็ไปเอาตรงนี้ออก
อืม อืม
เราบอกเอาตรงนี้ออกมันไม่เอาข้างหลังออก
อืม
มันชี้จุดเดียวกันหรือเปล่าในเมื่อมันไม่ถูกใจขอยืมกรรไกรหน่อย พอจะตัดมันกรีดทั้งร้าน
กรีดใหญ่เลย
อย่าตัดอย่าค่ะอุ้ยระวังค่ะตรงนั้นมันเล็บไม่ได้ ต้องหันไปบอกพี่จะรู้ได้ไงว่ามันเล็บไม่ได้นี่มันผมหนู มันผมพี่เหรอหัวพี่เหรอ
เขากลัว
แถมออกจากร้านอุ้ยสวยมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ250
ตัดเองนะ
กลัวไม่ได้จ่ายตังค์เขาไง
มันตัดครบราคาตรงไหนวะ สรุปเราตัดเองก็ต้องจ่ายเองดีค่ะแค่ไปยืมร้านน้ำผมเขาทำเฉย
ยืมเขาเฉย
ๆวันหลังก็ซื้อกรรไกรมาตัดเองก็ได้เดี๋ยวจะตัดให้หมดเลยค่ะ
เอาละ
อย่าได้เผลอหลับอย่าได้เผลอ
โดน เนี่ยยาวๆเงี้ย
โอ๊ยเขาไม่ทำดิฉันหรอกฉันว่า
อย่างแรกของแอน
เขาไม่มาตัดผมดิฉันหรอกค่ะคุณ
พี่เลือกทำของแอนก่อนเพราะว่าของแอนต้องตัดกรามออก
เอาเลยไป